สวัสดีครับกลับมาพบกับช่วงนิทานพื้นบ้านออนไลน์วันนี้เราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ เขากำบัน
เขากำปั่น
อ่าวันนี้นิทานของเราจะเกี่ยวกับอะไรครับวันนี้
เป็นนิทานนะคะ เรื่องฮาตูบูกิตค่ะ ค่ะเป็นนิทานเกี่ยวกับผีผีที่อยู่ที่เขาเรื่องเล่าที่เขาที่นี่นะคะ
นะครับผม อ่าเขาตรงนี้นั่นเองนะครับเด็กๆพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักกับประวัติคร่าวๆของเขากันก่อนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เขากำปั่น ตั้งอยู่ที่ตำบลหน้าถ้ำ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา มีลักษณะเป็นภูเขาหินปูน ในหมวดหินถ้ำกระแชง กลุ่มหินราชบุรี ซึ่งถือกำเนิดในยุคเพอร์เมียน อายุประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า ถึง สองร้อยสี่สิบห้า ล้านปี มีความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ เมตร กว้างประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เมตร วางตัวในแนวทิศตะวันตกเฉียงเหนือถึงตะวันออกเฉียงใต้ มีคลองกำปั่นไหลผ่านด้านทิศตะวันตก และมีแม่น้ำปัตตานีไหลผ่านด้านทิศตะวันออกห่างออกไปราว หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สอง กิโลเมตร ภายในเขากำปั่นมีถ้ำและเพิงผาหลายแห่ง ซึ่งได้แก่ ถ้ำสำเภาทอง ถ้ำนางมนโท หรือถ้ำคนโท ถ้ำเจ้าขาว ถ้ำไม่มีชื่อข้างถ้ำเจ้าขาว ถ้ำดิน และเพิงผาเขากำปั่น
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะ ไปฟังประวัติของเขากำปั่นกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะต้องทำไงต่อคะพี่อุ้ม
ต่อไปนะครับเมื่อสักครู่ฟังประวัติไปแล้วเดี๋ยวเรามานะครับเราจะมาฟังนิทานกันนะครับกับนิทานเรื่องฮาตูบูกิตถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ฮาตูบูกิตเรียบเรียงโดย ซอฟัวกูโน ภาพประกอบรอฮานิงลือเบซาณภูเขาแห่งหนึ่งมีผีเฝ้าถ้ำตนหนึ่งอาศัยอยู่ชาวบ้านเรียกว่าฮาตูบูกิต ฮาตูบูกิตเป็นผีที่ใจดีและชอบช่วยเหลือชาวบ้าน
พวกเอ็งจำไว้นะ เมื่อใช้ของเสร็จแล้ว ต้องรีบนำมาคืน
ฮาตูบูกิตกล่าวพร้อมชี้ไปที่กองภาชนะเครื่องครัวซึ่งอยู่ในถ้ำของตน ทุกครั้งเมื่อมีงานเลี้ยงในหมู่บ้านชาวบ้านทุกคนมักจะไปขอยืมใช้ถ้วยโถโอชามจากฮาตูบูกิตเสมอ
ถ้ามีถ้วยชามใบใดแตกหรือชำรุดเสียหาย อย่าเพิ่งตกใจ และพวกเจ้าจงอย่านำภาชนะเหล่านั้นทิ้ง หรือหาซื้อใหม่มาคืนข้าแทนใบเก่าเป็นอันขาด ข้าไม่โกรธเคืองพวกเอ็งหรอก
คำกล่าวนี้เป็นคำสั่งของฮาตูบูกิตที่ชาวบ้านทุกคนจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในช่วงแรกชาวบ้านได้ปฏิบัติตามคำสั่งของฮาตูบูกิตอย่างเคร่งครัด เมื่อเวลาผ่านไปชาวบ้านเริ่มหลงลืมคำสั่งของฮาตูบูกิตบางคนยืมแล้วไม่นำมาคืนบางคนนำมาคืนแต่ไม่ครบตามจำนวนที่ยืมไปบางคนแอบนำเอาถ้วยโถโอชามที่สวยๆงามๆนำไปขายแล้วเอาถ้วยชามที่ไม่ใช่ของที่ยืมมาคืนฮาตูบูกิตแทนเมื่อฮาตูบูกิตว่าชาวบ้านทำเช่นนั้นก็พยายามทวงของคืนแต่ทวงแล้วทวงเล่าก็ไม่ได้ของคืนจากชาวบ้านแม้ว่าฮาตูบูกิตจะขอร้องให้ชาวบ้านนำของมาคืนแต่ชาวบ้านกลับไม่สนใจและมีคนมายืมถ้วยโถโอชามเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
คนหลอกผี พวกเอ็งช่างกล้าเสียจริง ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณของข้าเลย
เสียงของฮาตูบูกิตพูดด้วยความโกรธเคือง หลังจากนั้นก็เกิดฝนฟ้าอากาศแปรปรวนทันที ลมพายุพัดแรง ใบไม้ปลิวกระจายไปทั่วทิศ เสียงฟ้าร้องดังกระหึ่ม
ข้าจะไม่ให้พวกเจ้ายืมของของข้าอีกต่อไปแล้ว
ฮาตูบูกิตแผดเสียงร้องออกมาดังสนั่น ทำให้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนตกลงมาอย่างหนัก ฮาตูบูกิตบันดาลให้ปากถ้ำปิด และไม่มีใครสามารถเข้าออกจากถ้ำได้จนถึงทุกวันนี้